เมื่อพูดถึงทักษะด้านดนตรีจริงๆแล้วในระดับของคณะรัฐมนตรีของสหรัฐรวมถึงอดีตประธานาธิบดีมีหลายๆท่านที่เล่นดนตรีเก่งจนอาจจะคาดไม่ถึงทีเดียวนะคะติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
Oh yeah. I got no right to expect you to feel.
เสียงร้องและดนตรีร็อกแบบเข้มๆนี้ ถ้าไม่บอกคนทั่วไปอาจจะคิดไม่ถึงว่าเป็นฝีมือของแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ของสหรัฐ
Good afternoon.
บลิงเคนปล่อยเพลง Lip Service ในระบบสตรีมมิ่งเพื่อให้แฟนๆเพลงที่ติดตามเขาในชื่อ
World War II, U.S. and French troops cross village by village.
บลิงเคน ได้ฟังกันแบบเต็มๆ แอนโทนี บลิงเคนวัย 58 ปี มีความเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว ทั้งร้องเพลงเล่นกีตาร์และแต่งเพลงเองอีกด้วย นอกจากเพลง Lip Service เขาปล่อยเพลง Patience ในปี 2018 และเพลง Without Ya ในปี 2020
Patience is a walking around with you when I know your heart isn't mine. No good, no good. I can't live without you.
จุดเริ่มต้นความเป็นศิลปินด้านดนตรีน่าจะเกิดขึ้นช่วงไปเรียนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส บลิงเคนเริ่มจากหัดเล่นกีตาร์และพัฒนาเป็นความสนใจดนตรีแนวบลูส์และร็อก และชื่นชอบวงดนตรีชื่อดังอย่าง Pink Floyd และ The Beatles เป็นพิเศษ
I, Peter Buttigieg,
I, Peter Buttigieg,
do solemnly swear
คณะรัฐมนตรีชุดใหม่
that I will support and defend
ของประธานาธิบดีไบเดน
the Constitution of the United States
นอกจากบลิงเคนแล้วพีท บูติเจจรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม
against all enemies, foreign and
สหรัฐ เป็นอีกคนที่มีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการเล่นเปียโนและกีตาร์น่าจะอยู่ในระดับนักดนตรีอาชีพ อดีตประธานาธิบดีอย่างบิล คลินตันเป็นหนึ่งท่านที่มีความสามารถในการเป่าแซกโซโฟนที่เหนือชั้น ระหว่างช่วงหาเสียงเลือกตั้งสหรัฐในปี 1992 คลินตันได้โชว์การเป่าแซกโซโฟนในรายการทีวีที่มีชื่อว่า The Arsenio Hall Show โดยการหยิบนำเพลงจังหวะ Rock and Roll อย่าง Heartbreak Hotel ของ Elvis Presley มาเล่น ทำเอาผู้ชมในห้องส่งต่างเซอร์ไพรส์กันไม่น้อย และในการเลือกตั้งครั้งนั้น คลินตันก็เอาชนะจอร์จ H.W. บุชและดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 42 แห่งสหรัฐ ในไทยนักการทูตรัฐมนตรีและนักการเมืองหลายคนมีความสามารถในการเล่นดนตรีที่ไม่ธรรมดา วีรชัย พลาไสยอดีตเอกอัครราชทูตไทยมีฝีมือในด้านการเล่นกีตาร์ช่วงที่ประจำอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เคยร่วมเล่นดนตรีกับนักร้องดังชาวไทยอย่างพีเสดิร์ดมาแล้ว วีรชัย พลาไสยหรือที่เรียกกันว่าทูตแสบดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตที่สำคัญมากมายและที่คนไทยรู้จักมากที่สุดคือหัวหน้าคณะทนายกฎหมายระหว่างประเทศในคดีปราสาทพระวิหาร ท่านทูตวีรชัยถึงแก่อนิจกรรมในเดือนมีนาคมปี 2562 ในรัฐบาลปัจจุบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกุลมีความสามารถทางดนตรีที่โดดเด่นโดยเฉพาะการเป่าแซกโซโฟน เคยเล่นดนตรีร่วมกับนักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างก้องสหรัฐมาแล้ว ความสามารถในการเป่าแซกโซโฟนของอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยก็โดดเด่นและไพเราะไม่แพ้กัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีอย่างปารีณาไกรคุปต์โชว์เดี่ยวเปียโนให้ลูกฟังเป็นมุมที่หลายๆคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเคยออกซิงเกิลเพลงร่วมกับค่าย Monday Music Group คือเพลงสายลมเป็นหนึ่งเพลงเศร้าที่ซึ้งและกินใจคนฟังไม่น้อย ชาตรีสุวรรณวลัยกร Thai PBS รายงาน
อยากบอกเธอ ให้ได้รู้ ว่าลึกๆในใจ ที่ฉันมี
นักการเมืองมืออาชีพกับฝีมือเล่นดนตรีที่ไม่ธรรมดานะคะ